ส่วนแอดนั้นไม่ขอแล้วล่ะ วิ่งก่อนเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบเจอกันอีกแล้วในช่วงของเรื่องเล่าผี วันนี้เราจะมาดู 10 สัญญาณก่อนเจอผี จะมีอาการหรือว่าเหตุการณ์อะไรแปลกๆบ้าง มาดูกันเลยอย่างแรกก็คือ 1. หมาหอน เชื่อว่าหมานั้นมีประสาทสัมผัส เจอคลื่นความถี่สูง พอเจอแบบนั้นมันก็จะหอน แล้วส่วนมากนั้นหมาที่หอนก็จะหอนรับกันเป็นทอดๆ สัญญาณที่สอง มาแบบกลิ่น กลิ่นหลอกไม้ หรือกลิ่นศพ ตัวอย่างเช่น หลอกปีบ หลอกแก้ว หลอกมะลิ หรือบางทีมาในลักษณะกลิ่นธูป มีกลิ่นเหม็นสาบ กลิ่นเน่าๆ ส่วน